ทำไมคุณทีไม่ยอมกลับสักทีนึง
อะไรนะครับ
คุณทีไม่ยอมกลับสักทีนึงเนาะ
คุณทีไม่ยอมกลับ
ทีไม่ยอมกลับ
ทำไมคุณทีไม่ยอมกลับเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะ ตอนที่
มัวแต่อยู่ไม่ยอมกลับสักที
อ๋อ เอาคือรู้แล้วสงสัยเหมือนกันสงสัยเหมือนกันคุณทีจะกลับ แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบมาคุยเดี๋ยวรักเดี๋ยวแบบโกรธเดี๋ยวโมโห
เดี๋ยว นะเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ใช่ครับใช่
จะถ่ายวันเดียวคือ
แต่วันเดียว
one day miracle สุด
สุดๆกันเริ่มตั้งแต่เช้า
ๆใช่ ตอนแรกที่อ่านอะตกใจมากนะตอนแรกอ่านอะ
ตอนแรก
ผมอ่านชื่อทีนะอันนี้ก็อ่านชื่อภูมินะ
เราเปลี่ยนตอนแรกเราอ่านภูมิอ่านเป็นชื่อภูมิหมดเลยเพราะว่าเข้าใจว่าบทอะที่เขียนมามันโอเคชื่อภูมิแหละอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าแบบจะเป็นแบบสลับกันเพราะว่าด้วยความที่ว่าที
ตอนแรกก็คุยกันอยู่เลยว่าแบบเอออ่านแล้วใช่ไหมเออเอออ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วเออเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออก็สนุกดีนะก็แบบเออแบบตลกดีแบบว่ามีแบบมีซีนแบบฮาๆเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่านแล้ว ใช่ เพราะเหมือนตัวทีเป็นนักธุรกิจหรือเป็นใครอะที่ใส่สูท